โรงเรียนโชคชัยพรหมบุตรบริหาร ศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ โรงเรียนโชคชัยพรหมบุตรบริหาร ได้เข้าร่วมรับการประเมินเพื่อขอตราพระราชทาน โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับปฐมวัย
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากอนุบาล3/5ค่ะ ห้องเรียน EIS ค่ะ
ที่มาของโครงงานเส้นหมี่กระโทกทำมาจากอะไรนะ เด็กๆร่วมกันคิดและสนทนาเกี่ยวกับเส้นหมี่กระโทกทำมาจากอะไรนะ เด็กๆสืบค้นหา ว่าข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า พอตำแล้วแป้งชนิดใดจะคล้ายกับแป้ง เด็กๆสืบเสาะจากวิทยากรท้องถิ่น เด็กๆสืบเสาะ หาวิธีทำแป้งข้าวเจ้ากลายเป็นเส้นหมี่กระโทก
วันนี้เราทำการทดลองใช้ผ้ากี่ชนิดนะสองชนิด ผ้าขาวบางกับผ้าโทเล แล้วผ้าไหนใช้ดีกว่าล่ะ ผ้าโทเล
ปัญหาเกิดขึ้นก็คือเราต้องใช้น้ำมันทา เด็กๆอยากสืบค้นว่าถ้าเราเอาสีจากใบเตย มาทำเป็นน้ำผสมกับแป้ง จะได้เป็นแป้งข้าวเจ้าสีเขียวหรือไม่ สรุปได้ว่าโครงงานเส้นหมี่มาจากไหนทำมาจากแป้งข้าวเจ้า แล้ว มีปัญหาเกิดขึ้นในการทดลองของการใช้ผ้าขาวบางและผ้าโทเล และสรุปได้ว่าผ้าโทเล ทำกับแป้งข้าวเจ้าได้ดีที่สุด แต่กลายเป็นหมี่กระโทกค่ะ เด็กๆนำเสนอโครงงานเส้นหมี่มาจากไหนให้กับรุ่นน้องและรุ่นเดียวกันที่สำคัญเล่าให้กับผู้ปกครองฟังว่าที่มาของการทำเส้นหมี่มาจากไหนทำมาจากอะไรและผลสำเร็จที่การทำเส้นหมี่มาจากไหนให้กับผู้ปกครองและรุ่นน้องและเพื่อนๆฟังค่ะ
ดี นี่คือโรงงานเส้นหมี่กระทู้ ใช้แป้งข้าวเจ้า
ที่สำคัญได้นำโครงงานเส้นหมี่มาจากไหน เข้าร่วมกับกิจกรรม Open House และผู้ปกครองสนใจดีมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ